เฝ้ายานจังอะกัปตัน
ชุดมันใหญ่
บาบาทตามหาก็ไม่เจอแล้วตอนนี้กลับเมืองเราเถอะพระเจ้าค่ะ
เจ็บใจนะ ไม่รู้ว่าไอ้หนุ่มที่ไหน มาช่วยเหลือนาตยาไปต่อหน้าต่อตาของกู
นั่นสิพระองค์ท่าน
แล้วทำไมไม่จับตัวมันไว้
จับไม่ทันมันหนีไปแล้ว
เป็นโอกาสของกูแท้ๆหลุดรอดแล้วน่ะ ฉันจะยังไงก็ตามต้องฆ่ามันให้ได้
เป็นเวลาเดียวที่หนุ่มสิงห์ไพรครับเขาผ่านมาทางด้านนี้
ไปดูก่อน
ราชบุตรพราหมณ์จะจำได้ครับ
เฮ้ย โอ้เก่งจริงจริง
มึงใครวะ
รู้ แล้วมึงเนี่ย
มึงไม่ได้ที่ขโมยกางเกงในแถวบ้านกูเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยกางเกงในมึงเหรอ
เรื่องเหรอ
ไอ้หนุ่ม เมื่อเราเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกัน เอ็งชื่อว่าอะไรวะ
ข้าชื่อสิงห์ไพร
สิงห์ไพร เราจำเจ้าได้
ใช่
เจ้าเป็นคนช่วยนาตยา ไปจากเรามินทรา เราจะรีบไปไหน
เราต้องการจะนำยาไปรักษาคนท่านมินทรา
นำยาไปรักษาคน แสดงว่าตอนนี้นาตยามันคงจะเจ็บเจียนตายอยู่สิ
มันคงจะเจ็บเจียนตาย
ถ้าไม่อยาก ให้มันเจ็บเจียนตายไม่อยากให้มันทรมานแล้วก็ ส่งตัวนาตยามาซะ
เนี่ย
และเราจะส่งนาตยามันลงนรกเอง
ท่านมินทรา
ระวังตัวด้วย
ท่านคงจำคนผิด เราทั้งสองคนไม่เคยรู้จัก คนที่ชื่อนาตยา ข้าก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน ท่านถอยทางเข้าไปดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ป้าแข็ง
ถ้าไม่อยากให้มันตาย
เอาหัว
ส่งตัวมันมา และถ้าไม่อยากตายก็ส่งตัวนาตยามาซะ
เห็นทีว่า ข้าคงต้องตายก่อนแล้วกัน
หาเรื่องเดือดร้อนกันเหรอไอ้สิงห์ไพร เราไม่อยากฆ่าเจ้า ส่งตัวนาตยามาซะ
เกินไปแล้วนะ
เฮ้ยหรือไอ้ สิ่งไกลกูจำมึงได้ ติดตา
อย่าลืมเกินไปแล้ว
มึงช่วยเหลือ นาตยา เหมือนมาเธอมาดู เอาหน้าตยา ไปไว้ไหน มึงต้องให้ความจริง วันนี้เสือ จะปราบสิง ให้เป็นลิง ไต่รวง กูจำมึงได้ ติดตา วันนี้ได้มา เจอตัว
มีเรื่องแน่วันนี้ไม่ต้องห่วง
ถ้าถามถึงนาตยา ถามว่ากูไม่บอก
ไปด้วย
วันนี้กูมา จนตรอกเฮ้ยกูขอบอกไม่กลัว วันนี้ตั้งใจมาโดน กูต่างคน ต่างดี สุดแล้วแต่กรรม มันจะชี้ ว่าใครจะดี หรือชั่ว ไม่ต้องยกทัพ มาเป็นแถบขอสู้กันแบบ ชัวร์
ส่งตัวนาตยามาเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง
เตรียมตัวตายได้เลย
ตรงนี้ก่อนเลย
เงินมันไม่สู้มันอ่ะ